สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้ง Apache 2 PHP 5 MySQL Server phpMyAdmin และก็ Moodle นะครับ บน Ubuntu นะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาติดตั้ง Apache 2 กันก่อนนะครับ ให้เราเข้าที่ Terminal ก่อนเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราเข้า Terminal แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เราพิมพ์คำสั่งตามนี้เลยนะครับ sudo apt get install apache 2 นะครับ แล้วตอนนี้เขาจะให้ใส่รหัสผ่านของ Ubuntu นะครับ ถ้าระบบถามขึ้นมาว่า do you want to continue นะครับ ให้กด Y แล้วก็กด enter นะครับ ครับตอนนี้การติดตั้งก็ได้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการตรวจสอบว่า Apache ที่เราติดตั้งไปนั้นสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ โดยเข้าไปที่ http://localhost นะครับ ครับถ้าหน้าเว็บเบราว์เซอร์ขึ้น it work นะครับ แสดงว่า Apache ของเราสามารถใช้งานได้นะครับ ครับต่อไปเราจะมาติดตั้ง PHP 5 กันนะครับ ครับให้พิมพ์คำสั่งตามนี้เลยนะครับ sudo apt-get install php 5 นะครับ ถ้าระบบถามขึ้นมาให้กด y do you want to continue นะครับ ก็กด y แล้วก็กด enter ตามเดิมนะครับ ครับตรงนี้ก็รอไปก่อนนะครับ ความเร็วในการติดตั้งก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นคำสั่งในการย้ายไฟล์ System นะครับ โดยให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ sudo วรรค mv วรรค /var/www/index.html นะครับ วรรค /var/www/index.php นะครับ เพื่อเป็นการย้ายไฟล์ System มาไว้ที่ระบบที่เราต้องการนะครับ ครับเมื่อเราย้ายไฟล์เสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นการแก้ไขค่า config นะครับ ครับโดยการพิมพ์คำสั่งดังต่อไปนี้นะครับ Sudo วรรค gedit วรรค /var/www/index.php นะครับ ตัวนี้ก็คือไฟล์ที่เราได้ทำการย้ายไฟล์ System มาเมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นหน้าต่างการแก้ไขนะครับ คล้ายๆกับ Notepad นะครับ เดี๋ยวทุกคนพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ครับหลังจากที่พิมพ์เสร็จแล้วก็ให้กดเซฟได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะตรวจสอบว่า PHP 5 ที่เราติดตั้งไปเมื่อสักครู่สามารถใช้งานได้ไหม แล้วก็ใช้ที่เดิมนะครับก็คือ localhost เหมือนเดิมนะครับ ถ้าขึ้นตารางแบบนี้แสดงว่าใช้งานได้นะครับ ครับต่อไปจะเป็นการติดตั้ง MySQL Server นะครับ โดยพิมพ์ดังนี้นะครับ sudo apt-get วรรค install วรรค mysql-server นะครับ ครับ ตรงนี้ก็รอการติดตั้งนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตเราเช่นกันนะครับ ถ้าระบบมีการถาม Do you want to continue นะครับ ก็ให้กด Y แล้วก็กด Enter เช่นเดิมนะครับ ครับตอนนี้อินเทอร์เน็ตของผมก็วิ่งอยู่ที่ 10 กิโลไบต์เท่านั้นนะครับ ก็เลยใช้เวลาในการติดตั้ง นานสักหน่อยนะครับ ครับเมื่อการติดตั้งมาสักครู่แล้วก็ให้ใส่รหัสผ่านนะครับ เช่นเดิมจำนวน 2 ครั้ง ครับการติดตั้งก็เสร็จสิ้นนะครับ ครับต่อไปเรามาติดตั้ง phpMyAdmin กันต่อเลยนะครับ โดยพิมพ์คำสั่งดังนี้ sudo วรรค apt-get วรรค install วรรค phpMyAdmin นะครับ ครับถ้าขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกที่ Apache นะครับ แล้วก็กดโอเค ครับตรงนี้ให้เราเลือกที่ No แล้วกด Enter นะครับ ตอนนี้การติดตั้ง phpMyAdmin ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะเป็นการเช็คว่าสามารถใช้งานได้ไหม แล้วก็ ไปที่ localhost/phpMyAdmin นะครับ ถ้าเกิดว่า ขึ้น หน้าต่างแบบนี้แสดงว่าใช้งานได้นะครับ ครับ ต่อไปเราจะมาติดตั้ง Moodle กันนะครับ โดยการพิมพ์คำสั่ง sudo apt-get install moodle นะครับ ครับในการติดตั้ง Moodle ก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องอาศัยความเร็วของอินเทอร์เน็ตเราเช่นกันนะครับ ถ้าเน็ตเราช้าก็ จะทำให้การติดตั้งเราล่าช้าไปด้วยนะครับ ถ้ามาตรงนี้เราก็กด enter ได้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นชื่อ host นะครับ ให้เราเลือกตาม default ที่เขากำหนดมาแล้ว ตัวนี้เลือก yes แล้วก็ enter นะครับ ตัวนี้ให้เลือกที่ MySQL แล้วกด enter นะครับ ให้ใส่รหัสผ่าน 3 ครั้งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันทั้ง 3 ครั้งเลย ครับ ให้รอการติดตั้งนะครับ นะครับ ตอนนี้การติดตั้งก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการตั้งค่าของระบบนะครับ โดยพิมพ์อย่างนี้ครับ sudo วรรค ln วรรคลบ s วรรค /usr/share/moodle/ นะครับ แล้วก็วรรค /var/www/moodle นะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการแก้ไขค่า config นะครับ โดยการที่แก้ที่ dir root นะครับ เป็น /var/www/moodle นะครับ แล้วก็ save นะครับ ครับ หลังจากที่เราเซฟไปแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ localhost/moodle นะครับ ครับ ให้เราคลิกที่ continue นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ผ่านนะครับ ถ้ามีสีแดงอย่างนี้ให้ reset Apache 2 นะครับ ด้วยคำสั่ง sudo วรรค service วรรค apache 2 วรรค restart นะครับ ก็จะเป็นการ reset ค่าของระบบของ Apache 2 นะครับ ครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเข้า Moodle ในเว็บเบราว์เซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นเดิมครับ กดคลิกที่ Enter นะครับ ครับ ถ้าผ่านนะครับก็จะไม่มีสีแดงนะครับ จะมีแค่แรกที่เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็คลิกที่ Continue นะครับ แล้วก็รอการติดตั้งนะครับ ไปจนกว่าจะเสร็จจนกว่าจะเห็นคำว่า continue อยู่ ด้านล่างซ้ายนะครับ ในขั้นตอนนี้การติดตั้งก็ถือว่า นานพอสมควรเลยนะครับ ครับเมื่อเสร็จแล้วก็จะเห็น continue นะครับอยู่ด้านล่างซ้ายนะครับมุมล่างซ้ายเลย แล้วเราก็คลิกที่ continue เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้กรอกข้อมูลนะครับตรงส่วนที่เป็น สีแดงนะครับคือส่วนที่สำคัญนะครับที่เราจะต้องกรอกลงไปนะครับ ตรงรหัสผ่านนะครับจะต้องประกอบไปด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะครับอย่างน้อย1ตัว ตัวพิมพ์เล็กอย่างน้อย1ตัว สัญลักษณ์แล้วก็ตัวเลขนะครับในที่นี้ผมจะใส่เป็น A ใหญ่ A เล็ก ขีดแล้วก็ 1 2 3 4 5 6 นะครับคือรหัสผ่าน ต่อไป first name นะครับกับ surname ผมก็ใช้ default ที่ระบบตั้งมานะครับ ส่วนอีเมลก็ แล้วแต่นะครับ แต่ต้องใส่อีเมลลงไป ครับเลือกเมืองแล้วก็เลือกประเทศนะครับ ครับแล้วให้กดที่อัปเดตโปรไฟล์นะครับ ครับต่อไปนะครับใส่ข้อมูลให้ครบทั้ง2ช่องนะครับ ตรงนี้ผมลองไม่ใส่ดูก่อนนะระบบไม่ให้ผ่านไปนะครับเราต้องใส่ให้ครบก่อน ครับต่อไปนะครับจะเป็นการติดตั้งภาษาไทยให้กับ Moodle นะครับ โดยคลิกที่ Edit Setting นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Language นะครับ แล้วก็เลือก Language Pack นะครับ จะมีช่องอยู่2ช่องคือช่องด้านซ้ายแล้วก็ช่องด้านขวานะครับ ให้เราเลือกช่องด้านขวานะครับ หาไทยวงเล็บ th นะครับ แล้วก็คลิกที่ Install Select Language Pack นะครับ ครับระบบก็จะโหลดไฟล์ภาษาไทยของเรามาไว้นะครับ ต่อไปไปคลิกที่ Language Customization นะครับ แล้วก็เลือกที่ ไทยวงเล็บ th นะครับ แล้วเราก็ Open Language นะครับ แล้วก็รอระบบนะครับ ครับถ้ารอการติดตั้งจนเสร็จสิ้นนะครับ ให้เรากดที่คลิกที่ Continue นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ Language Setting นะครับ หลังจากนั้นให้เลือกที่ Default Language นะครับ ให้เป็นไทยวงเล็บ th นะครับ แล้วกด Save Change นะครับ แล้วเราก็ กลับไปที่หน้า Home นะครับ แล้วก็ไปที่มุมขวาบนนะครับ เลือกเป็นไทยวงเล็บ th นะครับ แล้วระบบก็จะทำการเปลี่ยนภาษาให้เรา เราก็สามารถใช้ Moodle เป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับ